สำบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้า อาวอาหน้าบ่าวมาแล้วเด้อเลข ช่องสาวดำพารวยค่ะ อันนี้คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์พลกทมเข้าศูนย์สามตรงๆค่ะ อาจารย์สิงห์บาร์เบอร์พี่น้องอาจารย์สิงห์บาร์เบอร์เพิ่นก็มาเพิ่นให้เลขมาสี่หางเข้าเต็มๆสำหรับเก้าเก้า เนาะค่ะเนาะ เก้าเก้าเข้าเต็มๆเด้อพี่น้องนี่เด้อจ้าเด้อ อาจารย์สิงห์บาร์เบอร์ ค่ะในวันที่ ยี่สิบนั่นก็สิไปตามมาตัวเลขน้ำเพิ่นตามแนวทางน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตาเกี้ยงบัดนี้ ตาเกี้ยงใหญ่เกี้ยงเพิ่นกับเขาเด้อศูนย์สามตรงๆค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่ย่าศรีดาจันทร์กับเขาสองตัวเขาศูนย์สามตรงๆจ้ะพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานได้อจ้าเด้อ หลักฐานที่เลขเข้าสองตัวสามตัวที่ช่องสาวดำพารวยค่ะ พอปูเจ๊กเฮาเข้าตรงๆเลยพี่น้องเก้าศูนย์สาม เลขล่างหนึ่งหกเข้าสามตัวตรงเลยค่ะแล้วก็เข้าทั้งเสาสองตัวศูนย์สามน้ำเด้อพี่น้อง ค่ะปูเจ๊กเฮาค่ะ วันนี้ก็มา ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นเลขของ หลวงพ่อท่องสา หลวงพ่อทองสาเข้าเก้าเก้าพี่น้อง เด็ดเด็ดเนาะจากหลวงพ่อทองสาแล้วก็ แล้วก็ อาจารย์สิงห์บาร์เบอร์ค่ะ อาจารย์สิงห์บาร์เบอร์กับพี่น้อง บานนี้ก็มาเข้าสูตร สาวดำพารวยบานนี้ เป็นสูตรที่ พ่อแต้มเพิ่นจับ สองตัวให้เนาะบ่เข้าจับสองตัวบ่เข้าพี่น้องแต่เพิ่นให้หลักร้อยมาสามกับห้านั่นก็เอามา เอาห้ามาใส่หลักร้อยแล้วก็เอาสามมาใส่หลักร้อยก็เลยเข้าสามเก้าศูนย์กับพี่น้อง จากสิบสูตร มีเพิ่นตัดเหลืออยู่ หกตัวค่ะแต่ว่านางเอาหลักร้อยมาใส่มันก็เลยเป็นเหลือมีเจ็ดหางก็เข้าเต็มๆกับพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะทั้งเขาทั้งโต๊ดทั้งตรงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเข้าทั้งโต๊ดเข้าทั้งตัวตรงล่ะค่ะ บาดนี้นี่อันนี้นางก็ลงคลิปให้เนาะว่าสูตร นางมาเฮ็ดซื้อเองอันนี้หมายความว่า ใจมักแห้งนะคะเลขห้าตัวนี้มักแห้งกับเข้าที่ ศูนย์สามเก้าเนาะอันนี้ที่ว่านางเฮ็ดสิซื้อเองซื้อเองก็สิบบาทจ้ะ มานี่ก็มาสูตรนี้เด้อพี่น้อง เด่นสามเด่นสี่ตัวบนมาครบสามตัวบนอันนี้สามตัวบ่มามาตั้งแต่สองตัวค่ะ จับสองตัวได้เลขหกตัวเด้อพี่น้องบนล่างแต่ว่าเขาเฉพาะบนเนาะก็ถือว่า ถือก็คุ้มค่าอยู่ก็ซื้อหกตัวนี้เนาะ อืมมาสามตัวบ่เขาเด้อจ้ะสำหรับ สูตรที่เจ็ดค่ะบาดนี้มาสูตรที่สี่ เข้าสามตัวตรงๆเก้าศูนย์สามค่ะ แล้วก็สามสองตัวก็เข้าศูนย์สามตรงๆเด้อพี่น้องสูตรสาวดำจ้ะ ไม่เคยหลุดค่ะเก้างวดเต็มๆไม่เคยหลุดนะคะบัดนี้งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบค่ะ บัดนี้ก็เบิ่งหลักฐานอันเก่าก็เนาะเอาบัดนี้ สูตรที่ห้าเข้าเฉพาะศูนย์สามค่ะ ไอ้สามตัวบ่เข้าเด้อพี่น้อง เข้าศูนย์สามตรงๆเนาะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านกับพี่น้องคันมักคันถึกอกถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำได้เด้อจ้า แล้วก็มา สูตรที่ห้าค่ะ สูตรที่ห้าเข้าตรงๆเก้าศูนย์สามค่ะ เก้าศูนย์สามค่ะ เลขเด่นห้าตัวบน เข้า เก้าศูนย์สามตรงๆค่ะแต่แต่เลขเด่นห้าตัวนั่งสิบ่จับเป็นเลข สองตัวเด้อจ้ะมันได้ตั้งสิบหางมันบ่คุ้มค่านั่งก็เลยบ่เฮ็ดนั่งเฮ็ดเฉพาะ ใจของนางนาง นางค้นหาเฉพาะเลขสามตัวก็บ่บ่มักสองตัวค่ะ ไอ้ สามตัวนี่คันเฮาถึงร้อยหนึ่งมันก็โว้ย เห็นเงินหมื่นเนาะพี่น้อง อืมเห็นเห็นเงินหมื่นเงินแสนก็สองตัวแล้วโอ้ยซั่วสิซื้อถูก สองตัวน่ะมันถือมันก็ได้น้อยนั่นน่ะเออถือไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่รู้ว่า ก็สิ จั่งใดคันเราซื้อสามตัวลอตเตอรี่ใบหนึ่งตัวหนึ่งนี่สี่พันพู้นเดะพี่น้องคันแม่นถูกหน้าถูกหลังถูกท้ายเนาะ มาอีกจ้าวันนี้ก็เข้าตัวเลขเด่น สามเก้าศูนย์สี่ก็เข้าที่สามศูนย์เก้าแล้วก็เข้าที่ศูนย์สามนำพี่น้อง อ่าถือเป็นถือจั่งซี้ก็คันเราซื้อนี่มันก็ถือทั้งทั้งบน สามตัวบนแล้วก็สองตัวบนนำเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไม่เคยหลุดค่ะ เลขไม่เคยหลุดเลยนะคะเข้าสามตัวบน ทั้งเข้าทั้งตรงเข้าทั้งโต๊ดไม่เคยหลุดค่ะเก้างวดติดไม่เคยหลุดงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะคะเอานี่อีกอันนึงจ้า เก้าศูนย์สามห้าเลขเด่นค่ะพี่น้อง ก็เข้าเข้าทั้งสามตัวบนเข้าทั้งสองตัวบนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เข้า สามเก้าศูนย์ก็เข้าตัวสองตัวเข้าตรงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ บัดนี้นางก็สิมาเฮ็ดสูตรของวันที่หนึ่งค่ะ อ่าว่าแล้วก็เฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเลยค่ะตามต่อเลยเฮาเนาะ ตามต่อต่อบาดนี้ เลขตามต่อไม่เคยงอ ไปเลย <coughs> โอ้ย โอ้ยมันอ่ะมันสร้างเป็นแต่มัน เลขออกวันพฤหัสเลขเด่นเลขวันพฤหัสมีถึงเจ็ดตัวพี่น้อง สิซับยากแหน่จักหน่อยเด้องวดนี้ สิซับยากแหน่จักหน่อย ซับยากแล้วเนาะมันเลขเจ็ดตัวแล้วมัน ไม่มีมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้า มันสิมีเลข มา แต่ว่าเลขอันนี้มันก็บ่บ่ค่อยมาเดะพี่น้องพูดถึง อันนี้จะเป็น แปดศูนย์แปดสี่ แปดศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปด อ่าแปดสี่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดเจ็ด แปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด อ่า เอาก็มาคัดเอาแต่เฉพาะเลข สามตัวบนตัดเบิ้ลตัดหามออกนะคะเลขเด่นมีแปดมีศูนย์มีสี่มีหนึ่งมีเจ็ด เขาก็ตัดออกกับตัด เลขหลักเลขแปดแล้วก็ตัดแปด ออกค่ะ เลขหลักมีศูนย์แล้วก็ตัดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด หลักสี่แล้วก็ตัดแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่ หลักหนึ่งแล้วก็ตัดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หลักเจ็ดแล้วก็ตัดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดตัดทิมพี่น้องไอ้มันสิเป็นเบิ้ลเป็นหาม เด็กมันจะมันนั่งบ่มักเบิ้ลบ่มักหามเด้อพี่น้อง อ่าบัดนี้เฮากลับมา อ้าว ผู้เป็นหวัดก็เป็นต่อไปบัดนี้ เป็นหวัดเป็นหวัดก็เป็นบ่เซาบ่เลิกจักเทื่อโอ้ยจักว่าแนวใด บ่บ่บ่หายขาดนั่นนะจ๊ะ <laughs> อันนั้นอันนี้บ่หายขาด สูตรสาวดำ เด่น เด้อพี่น้องสูตรเด่น เออ เอาเลยบัดนี้เฮา มาครบ มาครบสามตัวบนค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แปด ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เว้ยแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปด แปดศูนย์สี่ ศูนย์สี่แปดสี่แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดสี่สี่แปดเจ็ด แปดเจ็ดสี่ อืม เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ มีสี่สี่อย่างล่ะ สี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งสี่ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ได้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องมานี่เฮา นี่ล่ะค่ะ ได้แล้วเฮาบัดนี้เกิดว่าอันนี้ว่าสูตรหยังนี่ อ่าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วเฮาได้แล้วสูตรเด็ด ค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสูตรสาวดำนะคะเด่นแปดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดมาครบสามตัวบน สูตรที่สามค่ะ พี่น้องพิจารณาเด้อมากระจัดขัดกระพานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดเนาะพี่น้องเนาะขอทุกท่านโชคดีเด้อจากแคปไปเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อพี่น้องแล้วก็สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจสาวดำพารวยมาตลอดนะจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากเย็นจิตพรทีวีหรือว่าสาวดำพารวยขอบคุณและสวัสดีจ้า